สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mew no Himitsu Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Pokemon TCG Pocket นะครับ ก็ผมก็ขึ้น Master ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเอา deck ที่ผมใช้ ขึ้น Master เนี่ยนะครับ แต่ละ deck มา แนะนำนะครับ ในส่วนของวันนี้เนี่ยก็จะเป็น deck เนี่ยเลยครับ Jupeta Control นะครับ ก็จะเป็น deck ที่เอาไว้ทำให้ศัตรูเนี่ยแปะ Energy ไม่ได้นะครับ ทีนี้ deck เรามีอะไรบ้าง นะครับ Attacker หลักของเราก็จะมีนี่เลยครับเบเนตนะครับ ก็ Energy เดียวนะครับ แล้วก็ตี 30 นะครับ ก็ damage ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าความสามารถก็คือว่า ในฝั่งของศัตรูเนาะ ไอโปเกมอนที่อยู่ในตำแหน่งต่อสู้เนี่ยเขาจะแปะ Energy จาก Energy Zone ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอพวก ท่าที่มันเร่ง Energy ตัวเอง หรือว่าจะแปะด้วยตัวเองเนี่ยแปะไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้ combo กับตัวที่มันต้องใช้การหนีเยอะนะครับ ซึ่งหลาย deck เนี่ย จริงๆอ่ะหนีแค่หนึ่งแต่ว่าถ้าไม่มี Energy เนี่ยก็หนีไม่ได้นะครับ แล้วก็หลายหลาย deck ก็ไม่ได้เล่นพวก X Speed ไม่ได้เล่น Leaf อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็เอาจูเปต้าเนี่ยมา ทำให้ เราเหมือนกับว่าเราตีฟรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่1เนาะ ทีนี้ตัวที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของทาปูเลเล่นะครับทาปูเลเล่เนี่ย เนื่องจากว่าคู่แข่งเขาแปะ Energy ตัวหน้าไม่ได้ใช่ไหมเขาจะไปแปะตัวหลังใช่ไหมครับ แล้วก็พอตัวหลังเนี่ย Energy มันเยอะ เราก็เอาทาปูเลเล่เนี่ยยิงแนวหลังได้นะครับ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเราจะต้อง คำนวณดีๆเนาะนะครับ เพราะว่าเล่น deck control เนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าชนะแบบ 3-4 turn แล้วชนะเลยนะครับ มันจะใช้เวลานานนะครับ เราต้องวางแผนการวาง damage ตลอดทั้งเกมนะครับ ก็จะมีทาปูเลเล่เนาะ ตัวอื่นนะครับที่จะเอาช่อง support ก็จะมีมิว EX นะครับมิว EX เนี่ยก็3 Energy ใช่ไหมครับ ก็แล้วก็ก๊อปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ก็จะมีตัวที่มันตีแรงๆนะครับ แล้วก็ไปก๊อป Attack เข้ามานะครับอีกอันหนึ่งก็คือ Arceus นะครับ Arceus เนี่ยใส่มาแค่ใบเดียวเนาะนะครับ ก็3 Energy นะครับ แล้วก็ตีประมาณ 130 ถ้ามี bench ครบ 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Attacker ที่ตี 130 แบบไม่มี Condition นะครับ เพราะว่า Mew เนี่ยจะมี Condition อยู่ก็คือขึ้นอยู่กับว่าตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้ก็เอามาช่วย Support นะครับ ทีนี้ Trainer Card นะครับหลักๆที่สำคัญที่ต่างจาก deck ปกติก็คือจะ X Speed เนาะ เพราะว่าโปเกมอนทุกตัวเราหนี1นะครับ ยกเว้น Arceus เนาะที่หนี2เนี่ยถ้าเราใช้ X Speed เนี่ยเราสามารถจะสลับนะครับ เอาตัวที่เราต้องการจะโจมตีนะครับ เปลี่ยนเข้าไปข้างหน้าได้ นะครับ Cape ก็ปกติเนาะนะครับทำให้เลือดเยอะขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่งที่จะใส่เข้ามาก็คือนี่เลยครับทีม Rocket Grunt นะครับ ก็เป็นการ์ดที่เอาไว้สำหรับปลด Energy ตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับ แต่ว่ามันก็โยนเหรียญเนาะ ก็วัดดวงนะครับ ว่าจะได้หัวหรือเปล่านะครับ มันคือ สิ่งที่ตรงข้ามกับ Misty นะครับ ทีนี้ถึงแม้ว่า deck เราเนี่ยจะเป็น deck ที่เป็น Energy Block เนาะ เราก็ใส่ ไอ้ Rocket Gun เนี่ยมาแค่ใบเดียวนะครับ เพราะว่าบาง deck เนี่ยเขาใช้ Energy ไม่เยอะนะครับ อย่างเช่น deck เรมพาดอสอย่างเงี้ยใช้ Energy แค่ลูกเดียว แล้วถ้าเกิดเราใส่ใบนี้มาเยอะนะครับ มาใส่มา 2 ใบเนี่ย ถ้าเราจั่วได้ 2 ใบมันก็กลายเป็น Dead Card ใช่ไหมครับที่อยู่ในมือนะครับ ส่วนกูสมานะครับก็ใส่เข้ามาหน่อยนะครับ เอามาเป็นตัวที่เอาไว้ถอดพวกแบบ มันจะมี พวกแบบ อะไรนะ ของติดที่เป็นติดพิษอะนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยตายไว <laughs> นะครับ แล้วก็เอาไปปลดออกมานะครับก็ประมาณนี้ครับ deck มาดูกันว่า deck เนี้ยมันจะสู้กับคนที่อยู่ใน rank Master ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ เราได้เริ่มที่หลังนะครับ เริ่มที่หลัง มีทาปูเลเล่อะ กับอาคิอุส แต่เขาเป็น deck พืช อ๋อ ถ้าอีกฝั่งเป็น EX เขาจะตีเท่าไหร่50ถูกไหม แต่ว่าเราไม่ใช่ EX นะครับ เขาก็ตีเราเข้า20เราก็ตีเขาเข้า20 <laughs> ตีเข้ากันเลยเท่ากัน โอ้เขาใช้มา การในมือเราก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ อ๋อเป็นทับปูเรเล่ตัวที่2ก็ไม่มีอะไรให้ทำนะเนี่ยจริงๆแล้ว มาแปะ เพราะว่า ทับปูเรเล่เราตีไม่ได้นะครับ คือตีไปก็ศูนย์ damage ก็เลยยังไม่แปะ energy ดูซิว่าเขาจะได้ Arceus EX มายัง นี่ไงมาแล้วจริงด้วย แล้วก็ตี50เลยโอ้ อะไรมันจะเร็วปานนั้น โอเคอย่างนั้นก็ได้ศาสตราจารย์มา มีชุบเพจมา1ใบโอเค มาแปะให้ Arceus ใส่เคปไหมใส่เคปให้รอดอีกสักตาหนึ่ง โอเคแล้วก็จบ คือผมล่อให้เขาแปะ Energy Arceus เขาอะ แล้วเราก็เอาทาปูเลเล่เนี่ยยิง20แล้วเราก็เอาไซรัสเนี่ยไปดึง Arceus ตัวหลังมา อันนี้คือแผน นี่ไง มาละมาละโอเคโอเค แต่ครั้งคราวเขาเนี่ยห้าม อีโวอ่ะ เขามี2ใบในมือนี่มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคมาละชุบเพจมาละ แต่ว่า เรามีแผนของเราก่อน ไป อาคิวส์ หนึ่งที่ แล้วยังไงต่อครับ เขาน่าจะได้2 KO 50 80 โอเคได้อยู่ คือถ้าเกิดสมมติว่าเขาเปลี่ยนค้างคาวได้ใช่ไหมเขายิงฮาปูเรเล่ เราส่งฮาปูเรเล่หนึ่งตัวไปข้างหน้าเขาตีมา50ใช่ไหมเราส่งอาคิอุสไปใช้ไซรัส ดึงอาคิอุสตัวหลังมาตีปุ๊บเราได้2แต้ม แล้วเขาจะเหลือ1แต้ม เขาจะเหลือ1แต้ม เขาพยายามกระจาย energy นะ แต่ว่าเขายังไม่รู้ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแอบซุ่มอยู่นะครับ <laughs> เฮ้ย เขาไม่ตีอ่ะ ทำไมเขาไม่ตีอ่ะ เขารออะไรอ่ะ เขาลืมเหรอเขากดผิดแน่เลย ไม่รู้อ่ะเขาไม่ตีแล้วก็ตีอ่ะ <laughs> อ่ะ ไม่รู้ว่าเราต้องรีบตีก่อนแล้วอ่ะ นี่น่าเรียบร้อย เขาต้องลืมอะไรแน่เลยอ่ะเขากดผิดแน่เลย โอเค ไปต่อครับ โอเคเราเริ่มที่หลังนะครับ เริ่มที่หลังเริ่มนิวอาจจะดีกว่าหรือเปล่าได้ damage ก่อน มันก็ไม่แน่เนาะ ก็มาวัดดวงครับว่าเขาจะ ได้เปลี่ยนร่างเลยหรือเปล่า ผู้มีเคป แต่ไม่เป็นไรเรามีคูสมา อยากได้ ช็อปเพจกับ ช็อปเพจไม่มา และตายละ นิวเนี่ยทำอะไรไม่ได้ อาคิอุสมาอย่างน้อยมันก็ตีได้หน่อยอะ ยังไงก็ต้องใส่ Cape ให้กับ Arceus โอ้แล้วช็อปเพจไม่มา ช็อปเพจไม่มาครับ งานหยาบ คือ deck เนี้ย โอกาสที่จะได้ช็อปเพจขึ้นมือตาแรกเนี่ยคือ1 ใน 3 ซึ่งถือว่าน้อยมาก โอเคเขาก็น่าจะเรียกเพื่อนแหละ ทีนี้เราน่าจะมีแบบพวกแบบ red card เลยเนาะน่าจะเอา red card มาใส่ โอ้ X speed โอ้ย ตีไปก่อน1ที ช็อปเพจไม่มาครับ หงอยเลย แต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้40โอ้โหมีแต่เบเนตอะไรของมันเนี่ย โอ้ลำบากเหลือเกิน อ่ะ ทีมร็อกเก็ตกัน ทำให้เขาช้าไปตาหนึ่ง ได้ไหม อ่ะโอเค แต่คือแบบ คือใบเนี้ยมันต้อง combo กับเบเนตไงแต่เบเนตไม่มี ชุบเป็ดไม่มามีแต่เบเนตโอ้ จบเลยจบเลย มาเขาก็เลย candy รัวๆครับ เนี่ย เราจะฆ่าแมว2ตัวได้ยังไง เนี่ยแล้วไม่มีชุบเป็ดแล้วแบบ ให้เราทำยังไงนี่ อ่ะหนีก่อนนะ แล้วก็ตีไม่ตายด้วยนะเพราะตีแค่110โห คือต่อให้ใช้กูส ต่อให้ใช้กูสมากก็ อ๋อ เนี่ยขาดอีก1ตัวโอ้อะไรของมันเนี่ย เซ็งนะครับเซ็งเลย <laughs> ไม่มีดวงจริงๆ คือถ้าเกิดเราได้ KO ตาเนี้ย เราชนะแน่นอน ใช่ไหมถ้า KO ตาเมื่อกี้เราชนะแน่นอนอันนี้มันไม่ได้เลย โอ้จะมา พูดเรื่อยๆตอนนี้ โอเค ลำบากเหลือเกิน อ่ะ อย่างน้อยเขาก็ไม่มี energy แล้วกัน คือแบบไม่รอละ ชุบเพจไม่ต้องรอละ ไม่มาก็ที เหลืออยู่8ใบอะ เขาก็จั่วกันหมดเนี่ย เขาเหลือแค่3ใบในเด็กนะ เราเหลือตั้ง8ใบในเด็ก ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ้าวแล้วชอบเพจมาตอนนี้ อะไรของมันนี้ อ่ะ คือมาตอนนี้ก็ไม่ทันน่ะ ซับเพจอ่ะ บอกเลย เขาจะมีไซรัสใช่ไหม เรารู้นะว่าคุณมีไซรัส มีอยู่แล้วแหละ ทีนี้ทำยังไงล่ะนี่ ไม่มีตัวตีอ่ะ พูดตรงๆ ไม่มีตัวที่จะตีได้ X Speed แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ คือเด็คเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ Energy เยอะอะ แล้วเราต้องใช้ไอเนี้ย Rocket Gun ไปเพื่อยืดเวลา โอกาสชนะน้อยอะ โอ้เอริกะ คือเนี่ย เดี๋ยวรอเลยเนี่ย เอริกะ1ใบใช่ไหม เหลือเอริกะอีก1ใบ แล้วก็มีลิลลี่อีก1ใบ คือตีเถอะไม่ตายอ่ะ <laughs> บอกเลยว่าตียังไงก็ไม่ตาย อ่ะ ก็ได้แค่ยืดเวลาไปนะ เพราะเราต้อง KO อีกตั้ง2ตัว ใช่ไหมเขาเปลี่ยนนกฮูกมา เขาก็ชนะเลย จบ โอเค เราเริ่มที่หลังนะครับ ขอช็อปเพจหน่อย ช็อปเพจมาแล้ว แต่ไม่มีเบเน็ตครับ ช็อปเพจก็ไม่มี เบเน็ตก็ไม่มา อะไรเนี่ย นี่เขาก็ค่อนข้างได้เปรียบอยู่นะ เพราะว่า ดูแบบมันเปลี่ยนร่างได้ คือเราควรจะต้องมีซาบีน่า เพื่อที่เราจะไป ตีให้อาคิวเขาหนีไม่ได้ โอ้โหเขา set up ครบเลยอะ แล้วเราได้อะไร เรามีอะไร ไม่มีอะไรเลย monster มาตัวหนึ่ง เป็นทาปูเลเล่โอเค ใส่เคฟหน่อย เชื่อไหมแต่ก็ตายอยู่ดีอะ คือตาหน้าเขาได้ KO ก็ต่อเมื่อเขามีการ์ดแค่2ใบ ก็คือโคแบทกับรวม เขาตี50แล้วก็โคแบทอีก30มาดูซิเขาจะมีหรือเปล่า เบเน็ตมาแล้วเบเน็ตมาแล้ว ดูซิว่าเบเน็ตเราจะ ได้เปลี่ยนร่างไหม ไม่มาใช่ไหมไม่มาใช่ไหม เขาจะตีก่อน10อ้าว เรียบร้อยได้ KO เลย แต่ก่อนจะได้ KO เราจะต้องจั่วก่อนครับ โอเค มาแล้ว1ตัว มิวเนี่ยต้องเก็บไว้หรือเปล่า ปัญหา เราต้องการจะใช้มิวไหม เราอยากได้อาคิอุสมากกว่าแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีอาคิอุสให้วาง เราก็ต้องเอา Energy มาแปะให้มิวก่อน เรียบร้อย ทีนี้ก็เหลืออะไรอ่ะ เหลือต้องอยู่รอดคานิบาย คือพวกนี้มันใช้ Energy เดียวไง แล้วเด็กเราเป็นเด็กที่ไว้บล็อก Energy ใช่ไหม คือแทบจะไม่มีผลอะไรเลย โอ้ จบ ไม่น่ารอด อ้าวเขาไม่ตีเหรอ ทำไมเขาไม่ตีอ่ะ งง ไม่รู้แหละเราชอบเพจมาอีกตัวหนึ่ง ซาบิอ๋อแล้วมีไซรัสเดี๋ยวก่อนนะ คือที่เราวางแผนไว้เนี่ยเราจะต้องไม่ตายจาก Crobat คือเราจะบังคับให้เขา โจมตี ซาบีน่า อ๋อแต่ว่าซาบีน่าได้ Crobat ข้างหน้าไม่คุ้มไม่คุ้ม ไนบายอ่ะ อ๋อเอ๊ะเมื่อกี้เขาไม่ได้ เขาลืมไปหรือเปล่าว่าเขาแปะในที่ตัวหน้าได้ ตอนนี้เขาแปะตัวหน้าไม่ได้แล้วนะ คือตัวหน้าเขาหนีไม่ได้แล้วอะ โอเคงั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว หรือเปล่า เราตี40เหลือ100แม่คือ110โอเคมี2แม่คือ110โอเค คือเราจะโดนไอ้ Crobat เนี่ย2ทีตาย โอ้อาคิวส์มาช้ามาก เราต้องทำโอเลเล่ X Speed ถอยมา คือเด็คแบบนี้ของเขาเนี่ยไม่น่าจะมีฮิลนะ แต่ Energy อ่ะ100โอเค เหลือแค่ไซรัสนั่นแหละ คือเขา KO ตัวหน้าเราไม่ได้ คือเขาได้สูงสุด2 KO ก็คือถอยคานิวายเอาอาคิวสมาตี แต่แล้วก็มันก็จะโดนมิว EX ตอนนี้ที่เขาจะชนะได้ก็ต่อเมื่อเขามี อ๋อโอเค เอ๊ะ เขาสารัสมา งง ไม่แล้วเขาจะเอาไซรัสแล้วเขาจะใช้ไซรัสทำไมอ่ะ คือเขาก็ยิงได้อยู่แล้วหรือเปล่า สุดท้ายแล้วก็เอาตัวเดิมมาไว้ข้างหน้าอยู่ดีอ่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรที่ต่างจากเดิมเลยนะ โอเคจบ นี่ครับปึ๊บแล้วก็ถอย แล้วก็ส่งอาคิวไปอีกตัวหนึ่ง โอเคเขายอมแพ้ไปละ โอเคก็ ประมาณนี้ครับจริงๆเด็คนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับก็อาจจะ ช่วงแรกๆถ้าเกิดคนหมายถึงว่าถ้าคู่แข่งเนี่ยเขาไม่เคยเจอเด็คเรามาก่อน เขาก็อาจจะแบบเล่นพลาดได้นะครับแต่ว่าถ้าเราขึ้นระดับสูงๆไปแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าเด็คเราทำอะไรได้บ้าง นะครับก็จะสู้ได้ยากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณที่มากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ